สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ เขาคิดว่าคุณธรรมดาจนวันที่คุณพิสูจน์ให้เห็น ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเนาะ Oh my god Great happiness นะคะ Courage 10 Oh my god Victory Lily โอ้พลังงานไพ่ดีดี ใบสุดท้าย flower Oh my god Oh my god หลายรอบมาก พลังงานไพ่ดี มีความสุขแทน เราคิดว่าคุณน่าจะเป็น คนที่ ดูธรรมดา ดูธรรมดาในสายตาแบบ เขาน่าจะ ยังไม่เห็นใช้คำว่ายังไม่เห็นหรือว่าไม่มีโอกาสเห็น ก็ได้นะ ดูเหมือนแบบ เป็นม้านอกสายตา ดู อาจจะยังไม่เห็นออร่า ไม่เห็นอะไรบางอย่าง หรือบุญไม่เห็นเราไม่เห็น บุญไม่ถึงเราไม่เห็นก็ได้นะ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ คือมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้จริงๆนะ คือบางคนอะ บุญเขาไม่สัมผัสกับเราอะ ยืนอยู่ตรงหน้ากันก็ไม่เห็น เดินสวนกันก็ไม่เห็น บางทีมันเป็นเรื่องของจักรวาลและเป็นเรื่องของพลังงาน <laughs> ซึ่งก็ไม่เป็นไรหรอก มานอกสายตา คุณน่าจะเป็นคนที่เรียบง่ายอะ ดูพอใจในชีวิตของตัวเอง แล้วบางคนก็น่าจะแบบดูมีโลกเป็นของตัวเองอะ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ไม่ค่อย คือไม่ใช่ถึงกับว่า ปิดกั้นตัวเองไม่มีเพื่อนไม่คุยกับใครเลย ตัดขาดจากโซเชียลสิ้นเชิงอะไรเงี้ย ก็คงไม่ถึงขั้นนั้น แต่อาจจะแบบว่า ถ้าในหน้าโซเชียลอาจจะแบบ ไม่โพสอะไรเท่าไหร่นิดๆหน่อยๆ แต่คือแบบ พอโพสปุ๊บคนจะ ฮะ <laughs> อะไรนะ ไปทำนั้นแบบนี้แล้วหรอ ทำได้อย่างนี้แล้วหรอ เราคิดว่า คุณอาจจะรอก็ได้ อาจจะกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ แล้ว รอให้มันสำเร็จชัวร์ๆคือตอนเนี้ยณ โมเมนต์ณพลังงานตอนเนี้ย เราคิดว่ามันสำเร็จมาขั้นหนึ่งละ หรืออย่างน้อยที่สุดอะ คุณน่าจะ เห็นแล้วว่าทิศทางความสามารถของตัวเองอยู่ตรงไหน หรืออย่างน้อยๆที่สุดอะคุณค่าของตัวเองอะ คุณเรียกกลับมาได้เต็มเลยอะเต็มมากเลยนะเต็ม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  ดูคุณมีความสุขช่วงนี้ ดูไขปัญหาดูอะไรบางอย่างมันกระจ่างใจอะอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ หมกมุ่นกับการทำงานเป็นอย่างมากคิดหัวแทบแตกเลยแบบ ฉันจะหางานเพิ่มยังไงนะ หรือจะทำงานไหนดีจะลาออกไหมจะเรียนต่อไหมชีวิตจะเอายังไงดี เหมือนมันผ่านเฟสที่แบบ พยายามหาคำตอบให้กับตัวเองหรือว่าไปดูว่าศักยภาพของตัวเองเนี่ยอยู่ตรงไหนหรือแบบ จะ ลาออกไหมจะยื่น สัมภาษณ์ที่ไหนดีหรือว่าสัมภาษณ์เขา offer แล้วเนี่ย จะหยิบจะอะไรตรงไหนดีมันน่าจะผ่าน process ที่แบบทดลองงานมาประมาณนึง แล้วเห็น ล่ำลี้ล่ำไรแหละ ว่าตัวเองน่าจะไปโซนเนี้ยทิศเนี้ยจะจับงานตรงนี้จะทำบริษัทนี้จะเรียนต่อที่นี่หรือจะคบกับคนนี้ มันเป็น feel พลังงานของคนที่เหมือนตื่นรู้เต็มที่นะ ตื่นรู้เรื่องราวของตัวเองเหมือนไปคุยกับตัวเองมาจนหายปวดหัวแล้วอะ น่าจะผ่านการหยุมหัวตัวเอง <laughs> ใช้คำว่าหยุมหัวทะเลาะกับตัวเองทะเลาะกับตัวเองเรียบร้อยแล้วสมบูรณ์แล้ว ก่อนหน้านี้อาจจะโกโก้งงแบบ ทะเลาะกับตัวเองอยู่พักหนึ่งอะจะเอายังไงจะไปทางไหนจะทดลองไหมจะรอให้สมบูรณ์ไหม ฉันจะเป็นอะไรฉันจะคืออะไรความสุขของฉันอยู่ตรงไหน ครบกระบวนการ ครบไม่ได้แปลว่าแบบมันสำเร็จนะแต่คืออย่างน้อยอะ มันเกิดความสบายใจอะไรบางอย่างว่าเอาวะ เป็นตรงนี้ก็ได้ ทำงานตรงนี้แหละ ลองงานตรงนี้แหละรับ offer ตรงนี้แหละ มันเกิด กระบวนการที่วางใจกับอะไรบางอย่าง คือฉันก็เก่งประมาณนี้นะจบมาเบอร์นี้ ทำงานมีประสบการณ์เท่านี้ หรือเริ่มมีคือถ้าเอามองให้ภาพแบบเห็นชัดๆน่าจะเป็น feel ประมาณว่า สมมติไปลองขายของออนไลน์ละกัน ไลฟ์ขายหรือว่าแปะตะกร้าหรืออะไรเงี้ย งงกับตัวเองมาพักนึง ทำไม่เป็นเลย ไปลงโรงเรียน สงสัยตัวเองมั่ง เอาทำไปไม่มีคนดู ไม่มียอดขาย ทำต่อดีไหมวะเนี่ย คนอื่นก็เริ่มแซะแล้ว ทำไม่ได้หรอก ทำอะไรอ่ะ มีคนดูไหมอะไรอย่างงี้ ก็งงๆทะเลาะกับตัวเองอยู่พักนึง จะเลิกดีจะทำดี แต่ก็ลองทำไป คือจะไปอยู่ภาวะที่งงสงสัย แต่ในความสงสัยอ่ะ มันเกิดการลงมือทำ คือจะไม่แบบเอาแต่ทะเลาะกับตัวเองในหัว คือทำเป็นทำ ผิดเป็นผิด พลาดเป็นพลาด อย่างน้อยก็จะได้รู้ เอาวะ ฟีลเนี้ยมา เรื่องอะไรไม่รู้แหละ ฟีลนี้มา ลองทำดู ลองให้เวลาตัวเองดูสัก 6 เดือนหรือปีนึง อ่ะ ลองดูซิ คือมันไม่มีอะไรที่มันจะโตแบบข้ามคืนนะ มันไม่มีต้นไม้ที่แบบเหวี่ยงลงดินแล้วพรุ่งนี้ชูดขึ้นเป็นดอกไม้เลยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนให้เวลากับตัวเองละ ให้โอกาสตัวเองละ มองรอบด้านแล้วว่า เอาประมาณนี้แล้วกัน ความสุขฉันอยู่ตรงเนี้ย หรืออย่างน้อยที่สุดอะ ไม่ฟังเสียงของคนอื่นและ ฟังคนอื่นอะปวดหัวมากเลย หรือเอาคำของคนอื่นมาพูด หรือเอาความกังวลใจของตัวเองอะมาปั่นอยู่ในหัวเหนื่อยชิบหายเลยอะไรประมาณนี้ว่าฉันไม่ฟังแกแล้ว ฉันเข้าใจแกปรารถนาดีกับชีวิตฉัน รอแป๊บ ขอลองทำก่อน คือกลับมาเป็นกำลังใจให้กับตัวเองได้ กลับมารู้สึกดีกับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง กลับมากลัวให้น้อยลง จะไม่บอกว่าความกลัวมันหายไปหรอก กลัวให้น้อยลง แคร์คำคนอื่นน้อยลง โดยเฉพาะคำในหัวของตัวเองอะที่มันบอกว่าไม่ได้หรอก อย่าทำ มันเหนื่อย <laughs> คำพูดเหล่านี้ที่มันทำให้เราไม่ลงมือทำอะไรสักทีอะ หรือทำให้เราแบบ จะสุขก็ไม่สุข จะทุกข์ก็ไม่ทุกข์ ก็เอาสักอย่างหนึ่งใช่ไหม กระโดดลงไปเลย ทำก็ทำ ผิดก็ผิด ผิดก็จะได้รู้ ผ่านเฟสการฝุ่นตลบมาเรียบร้อย กระโดดไปทำอะไรบางอย่าง อย่างน้อยที่สุดความสุขทางใจมา คือเลิกทะเลาะกับตัวเองแล้วไง แค่เลิกทะเลาะกับตัวเองก็หายปวดหัวไปเปาะนึงแล้วใช่ไหม ที่เหลือพอใจมันเคลียร์ได้ พอสติมา เดี๋ยวแสงสว่างมันก็ค่อยๆเข้ามา แล้วมันเข้ามาเยอะกว่าที่คุณคิดนะ ความสุขที่คุณ เราคิดว่าคุณน่าจะโหยหานะ โดยเฉพาะวันที่มันสับสนน่ะ วันที่มันวุ่นวายใจอ่ะ มันโหยหาความสุขความสงบนะ แป๊บหนึ่งก็ยังดีมาหาหน่อยเนี่ย ปวดหัวจะแตกแล้ว แต่พอมันมาแล้วมันจะแบบ ชื่นใจ อารมณ์เหมือนคนที่แบบตากแดดร้อนมากอ่ะ แล้วเดินผ่านร่มไม้ใหญ่ๆ แล้วลมพัดมาเบาๆ โอ้โห ชื่นใจ หรือวิ่งมาแบบอุ้ย หน้าแดงหน้าก่ำเหงื่อออก กินน้ำเย็นๆสักแก้วจิบนิดนึงชื่นใจ feel นั้นแหละเหมือนคุณไปได้ feel นั้นมา feel ชื่นใจ feel รู้สึกดีกับตัวเองมีความสุขกับตัวเอง เลือกที่จะ ฟังสิ่งที่มันมีประโยชน์กับตัวเองเป็นความสุขให้กับตัวเองอย่างแท้จริง แล้ว ค่อยๆเดินทางไป ทางไหนก็ตามแต่ทางที่ชัดที่สุดอะที่คุณเริ่มก่อนการลงมืออีกนะ คือทางความคิดอะ ทางจิตวิญญาณอะมันไปก่อนแหละมันเห็นภาพแหละมันจินตนาการได้ มันมีความเชื่อละความเชื่อมาละความศรัทธามาละ ความสุขก็มาแล้วค่อยๆเดินเคียงบ่าเคียงไหลไป ค่อยๆเดินไปด้วยกัน น่าจะเป็นช่วงที่ พอทะเลาะเสร็จก็จะ หมกมุ่นทำงานอย่างหนักทำงานกับตัวเองอย่างหนัก จะ ไปโรงเรียนไปลุยทำงานไลฟ์ขายของวันละ3ชั่วโมง4ชั่วโมง6ชั่วโมง12ชั่วโมงเท่าไหร่ไม่รู้ละมีเท่าไหร่จัดเต็ม มีเท่าไหร่จัดหมด แต่จัดไปด้วยความเข้าใจนะไม่ใช่ตะพึดตะพือทำไปโดยแบบไม่ได้ฟังเสียงร่างกายว่าโอ๊ยร่างจะพังร่างจะแหลกแล้วอันเนี้ยมันจะทำไปแบบเหมือนมีสมดุลนะเหมือนแบบรู้ว่า ความสุขอะ มันคือสิ่งที่ควรได้ระหว่างทาง ความสุขมันไม่ใช่โกมันไม่ใช่เป้าหมายมันไม่ต้องรอให้สำเร็จก่อนแล้วมีความสุขความสุขมันต้องเริ่มจากตรงนี้วันนี้ วันที่ยังไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จด้วยซ้ำอะแต่มันสำเร็จในใจแล้วอะมันเกิดความเบิกบานอะไรบางอย่างในหัวใจ มีเสียงเสียงหนึ่งแวบมาเหมือน ตอนนี้คุณรู้สึกแล้วว่า คุณไม่ต้องใช้ชีวิตเพื่อ พิสูจน์ใครอีกต่อไปแล้วอะก่อนหน้านี้เหมือนแบบเหมือนอยากสำเร็จให้คนอื่นเห็นว่านี่ไงสำเร็จนี่ไงทำได้แต่แบบ เหมือนมันเหนื่อยอะเหมือนมันไม่ใช่อะคือไม่ใช่คุณไม่อยากประสบความสำเร็จนะแต่แบบ เหมือนไปเอาความคาดหวังอะ ของคนอื่นมาแปะไว้ที่หัวมาแบกเหมือนเป็นโต๊ะตัวใหญ่ๆแบกขึ้นหัวไว้อะ ฟีลประมาณนั้น แต่ตอนนี้คุณทิ้งมันไปละคุณวางเก้าอี้นั้นลงคุณ ดึงป้ายที่เป็นความหวังออกคือแบบฉันไม่สนใจแล้วว่าใครจะมองฉันยังไง หวังอะไรแบบไหนอยากได้อะไรจากตัวฉันฉันไม่สนใจฉันสนใจความสุขของฉันตอนนี้ ฉันอยากมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำอยากมีความสุขตรงนี้เลยโมเมนต์นี้เลย สำเร็จหรือไม่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ตอบตัวเองได้ว่า เต็มที่ที่สุดแล้ว เราก็มีความสุขในระหว่างที่ทำด้วย มันอาจจะไม่ใช่ แต่มันอาจจะเป็นบันไดก้าวไปต่อสิ่งอื่นๆก็ได้ คือ happy อะ เจอหนทางที่ happy กับตัวเอง แล้วรู้ว่าความทุกข์หรือปัญหาหรืออุปสรรคที่เข้ามา มันเป็นเรื่องชั่วคราว เดี๋ยวมันก็ผ่านไป และทุกๆคนก็จะต้องเจอ มันถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายดายขนาดนั้นนะ คนก็รวยกันทั้งโลกแล้วแหละ ใช่ไหม แต่พอมันยากไง มันก็อาจจะน้ำตาตกหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็เช็ดน้ำตาให้ตัวเองไป ก็จะได้รู้ว่า เอ้ย เราก็ยังมีความรู้สึกอยู่นะ <laughs> ใช่ไหมเนี่ย ปลอบใจตัวเองนะคะ เป็นกำลังใจให้ตัวเอง ค้นพบความสุขอะไรบางอย่าง แล้วความสุขนี้แหละ มันจะไปเหมือนไปเป็น กุญแจปลดล็อก ศักยภาพอะไรบางอย่าง ถ้าพูดในเรื่องของกฎพลังงานอะมันเหมือนกับว่าคุณหมุนคลื่นตัวเองอะ คลื่นที่คุณต้องการอะ เจอปรับจูนตัวเองไปเจอโหมดนั้น แต่ว่าคลื่นพลังงานจะพาคุณไปไกลได้แค่ไหนเนี่ย ไม่เป็นไรเลย แต่มองเหมือนกับว่า พี่ไพ่การันตีความสำเร็จมาแบบตุ้มๆเลยนะ เยอะมาก พี่ไพ่บอกทำเลยที่รัก ยิ่งเธอมีความสุขมากเท่าไหร่ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ ความสำเร็จมันจะมา ความสำเร็จ มาพร้อมกับความสุข จริงๆความสุขมาก่อนนะ คือเมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขอะ เดี๋ยวคุณจะไปเคาะประตูแห่งความสำเร็จให้เปิดออกได้ พี่ไพ่แวะมากระซิบบอกประมาณนี้ แต่แน่นอนว่า มันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เส้นทางมันไม่ได้ราบเรียบโรยไปด้วยกุหลาบ แต่เชื่อเถอะว่าพี่ไพ่เชื่อนะ เชื่อมากๆว่าศักยภาพของคุณนะทำได้ หัวใจของคุณนะยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ พอๆกับความสำเร็จ หรือความสำเร็จอาจจะมากกว่าหัวใจของคุณ จากหน้าพี่ไพ่เนี่ย เนื้อนาบุญแห่งความรักความดีคุณทำมาเยอะมากนะ ฉะนั้นไม่ต้องกลัว ทำความดีไว้เยอะขนาดนี้ ศรัทธาบุญบารมีการกระทำ เหมือนปลูกต้นไม้แห่งความดีผลผลิตมันก็ต้องเป็นความดี มันซื่อตรงแบบนั้นนะ ทำดีได้ดี อย่าเพิ่ง ถดถอยกำลังใจเวลาเจอใครฟาดเนาะหรือว่ามีใครมาดูถูกหรือว่ากังวลใจอ่ะ คือเหมือนพี่ไพ่จะมาให้กำลังใจว่าไม่ต้องสนใจเรื่องความผิดพลาด หรือว่ากลัวกับความผิดพลาดมากเกินไปความผิดพลาดเป็นเหมือนปุ๋ย เป็นเหมือนพลังงานเป็นเชื้อไฟเป็น step เป็นขั้นบันไดอะทำให้คุณเติบโต มันไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด คุณก็จะไม่หลุดไปจากกฎเกณฑ์นี้ ขอให้มีความสุข enjoy กับมันให้เต็มที่ ยิ่งคุณ enjoy กับมันได้มากเท่าไหร่ เส้นทางจะเปิดมากขึ้น เหตุการณ์มันอาจจะเหวี่ยงเข้ามาทำให้คุณแบบหวั่นไหวกังวลใจ ให้ประคองใจตัวเองไว้ให้กอดตัวเองไว้ เวลาโลกไม่ใจดีกับเราอะเรายิ่งต้องใจดีกับตัวเอง ต้องกอดตัวเองเยอะๆแล้วบางทีก็อย่าไปฟังมาก <laughs> หรือว่าแบบถ้ามันฟุ้งซ่านมากก็แบบอาจจะต้องแบบ ดูนิดนึงว่าเรากำลัง อยู่ในภาวะอะไรอยู่โซนอะไรเช่นว่า ถ้ากังวลใจใช่ไหมเราก็ควรจะ ฟังพอดแคสต์หรือว่าฟัง TikTok อะไรที่แบบให้กำลังใจ อย่าปล่อยไหลมากเพราะบางทีปล่อยไหลมากยิ่งดิ่งมัน จะยาวมันจะยูเทิร์นยาก มันจะ feel ประมาณนั้น ความสุขคือ key ของตัวคุณของความสำเร็จในครั้งนี้ บอกได้อีกอย่างว่า ใครที่เคยดูถูกที่เคยว่า รอบเนี้ยถ้าเขาหันมาเห็นนะเขาจะตกใจมากๆเลยนะตกใจแบบสะดุ้งสะเทือนคุณจะสร้าง รอยกระเพื่อมครั้งใหญ่อะ ไม่มีใครจะคิดว่าคุณจะผ่านจากเรื่องราวหรือเหตุการณ์อะไรบางอย่างมาได้นะเช่นถ้าคุณตกงานหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครทุกคนไม่ใช่ทุกคนสิหลายคนจะรู้สึกว่าโอ้น่าสงสารจังเลยคงแบบ กลับไปบ้านมั้งอะไรอย่างเงี้ยใช้ชีวิตเรียบง่ายต่อไปอะไรทำนองเนี้ย แต่เขาไม่รู้ว่า คุณไม่ได้ยอมแพ้นะคุณอาจจะ ถอยอาจจะสะบักสะบอมอาจจะซมซานไปพักนึงอะ แต่ใจของคุณอะไม่เคยสิ้นหวังนะมันอาจจะ สลบเหมือดไปบ้าง <laughs> เวลาแบบฟุ้งซ่านนานหรือเหนื่อยนานนะแต่เมื่อไหร่ถ้าคุณดึงกำลังใจของตัวเองกลับมาได้คุณจะกลับมาแบบโคตรยิ่งใหญ่อลังการเลย กลับมาแบบไม่เหมือนเดิมอ่ะ อารมณ์ประมาณว่า ถ้าแฟนทิ้งหรือแฟนเทอ่ะกลับมาใหม่รอรับบัตรคิวนะคะบางทีไม่มีบัตรคิวให้แล้วนะเต็มยาว <laughs> มีคนบุ๊กออกเดทยาวไปอีกหลายปีอะไรประมาณนี้ ฟีลลิ่งแบบ กลับมาต้องเสียดาย กลับมาต้องเสียใจ เขาจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมวันนั้นเขาไม่เห็นเนาะ เขาไม่เห็นว่าคุณสวยได้ขนาดนี้ วันนั้นอาจจะแบบ จังหวะไปเจอกัน อาจจะเจอตอนที่คุณ ยังอัปเกรดไม่เต็มที่ไง ยังไม่ได้เจอคุณในเวอร์ชั่นจัดเต็มอ่ะ ก็มองผิวเผินไปสักหน่อยหรือว่า ก็ มองผ่านไปด้วยความรู้สึกว่า น่าจะ ไม่ได้รู้สึกเสียดายอะไร ตัวคุณเองก็เหมือนกัน คุณน่าจะคิดไม่ถึงเหมือนกันว่า เฮ้ย พอเราแบบฉันดึงพลังงาน หรือว่ามีความสุขจนเต็มอิ่มแล้วเนี่ยแบบ ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ เราเจ๋งได้ขนาดนี้เหรอ เราเก่งได้ขนาดนี้เลยเหรอ แบบ ชื่อเสียงเงินทอง สิ่งที่คุณคิดว่าแบบ จะได้เมื่อไหร่วะเราเนี่ย คนอย่างเราเนี่ย แต่คุณทำได้ไง เราทำได้เยอะด้วย แล้วคุณจะ ตกใจกับตัวเอง คือไม่ใช่แค่คนอื่นตกใจกับตัวคุณนะ ตัวคุณจะตกใจกับตัวเองเหมือนกัน ใส่ความสุขไปให้เต็มที่เลยนะคะ เราใช้ชีวิตให้แบบ มีความสุขที่สุด ความสำเร็จเนี่ย จอใกล้มากๆอ่ะ ใช้คำนี้ละกัน ใกล้มากๆ ความรัก ความทุ่มเทของคุณน่ะ ความพยายามของคุณน่ะ ไม่เคยทรยศคุณเลยแม้แต่ครั้งเดียว เพียงแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลาสักหน่อยเท่านั้นเอง ขอให้คุณมีความสุขกับเส้นทางที่คุณเลือกเดินนะคะ พี่ไพ่เป็นกำลังใจให้เสมอนะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ